ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับเราจะพามา ดูไอ้เครื่องช๊อตวัวนะครับ พอดีว่ามีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะก็อยากทำเองนะครับ บางคนก็อยากทำเอง บางคนก็อยากซื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำขายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะใต้คลิปนะครับ ก็ไปสั่งเอาใน Lazada นะครับ ก็เพราะว่าอันนี้ผมก็สั่ง Lazada เหมือนกัน เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง นะครับ ที่ต้องมีก็คือเป็นเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง แล้วก็มี ชาจเจอร์นะครับ ตัว ชาจเจอร์ แบบนี้ก็ได้สีฟ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไอ้ ตัวนี้ไว้ไอ้ตัวนี้มันจะทนนะครับ ทนกว่า ราคาก็ 200 กว่าบาทเนาะก็ทนกว่า อันนี้ก็ ราคา 800 900 นะครับ แล้วแต่ช่วง แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลูก เล็กนะครับ 12 โวลต์ประมาณ 8 แอมป์ 5 แอมป์ก็ได้นะครับ ลูกละ 200 กว่าบาท แล้วก็ มีแผงโซล่าเซลล์นะครับ ส่วนแผงเนี่ย อันนี้ของผมเป็นแผง 50 วัตต์นะครับ แต่ว่า ผมจะแนะนำที่ประมาณ 20 วัตต์นะครับ 20 วัตต์ขึ้นไปเนาะ มันจะได้พอดีกับการ ชาร์จแล้วก็ใช้ของเรานะครับ ก็ นี่นะครับส่วนเดี๋ยวมาดูการต่อเนาะคร่าวๆนะครับ การต่อก็คือเราจะต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นสายแบตเตอรี่นะครับ ก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมี นะครับ ตรง ชาจเจอร์มันจะมีบอก มันจะมีรูปแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นรูปแผง อันนี้เป็นรูปหลอดไฟเนาะ อันนี้เราก็ต่อเนี่ยครับ แบตเตอรี่เนาะ เนี่ย เราก็ต่อไฟเข้าแบตเตอรี่ก่อนนะครับ พวก ชาจเจอร์ พอต่อไฟเข้าแบตเตอรี่แล้วก็ต่อไฟจากแผงเข้ามานะครับ มีสัญลักษณ์บวกลบชัดเจนนะครับ ที่แบตเตอรี่ก็จะมีนะครับ มันไม่ยากนะครับ แล้วก็ ไอตัวเครื่องช็อตนะครับ มันจะมี แจ็คมาให้นะครับ มันก็มีบวกลบมาเหมือนกันนะครับ มันจะมีเป็นแบบคีบแบบนี้มาให้ นะครับ นี่ก็เราก็มาคีบตามสีนะครับ อันนี้ก็สีดำก็ลบ สีแดงก็บวกนะครับก็ แบตเตอรี่เราก็ต่อแบตเตอรี่เข้าแบตนะต่อแบตไปที่ ชาจเจอร์ แล้วก็ ต่อแผงเข้านะครับ แล้วก็ ชาจเจอร์มันก็ จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่เป็นก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะครับ มันก็จะชาร์จของมันเอง แล้วก็ส่วนการ ต่อสายไฟนะครับ ต่อสายช็อตวัวนะครับ ต่อสายที่เป็นรั้วนะครับ ก็อันนี้เป็นบวกนะครับ เป็นบวกนี่คือเราจะต่อเข้ามาเป็นสายรั้วนะครับ ส่วน ไอ้ฝั่งลบนะครับ ก็จะต่อลงดินนะครับ ใช้ แท่งกาวหรือว่าเหล็กเส้นนะครับ ก็ตอกลงดิน แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือ ตัวสาย นะครับนี่คือตัวสายบวกเราก็ต่อมาแล้วก็มาพันนะครับ พันแล้วก็ ส่วนไอ้ฝั่งลบนะครับแล้วก็ใช้ลวดนะครับใช้ลวดแบบนี้นะครับแนะนำให้ใช้ลวดที่เราล้อมรั้วนะครับแล้วก็ พันกับแท่งเหล็กแล้วก็ตอกลงไปนะครับ มันจะได้ลงกาวเนาะแล้วก็ จะ มีอีก อย่างหนึ่งนะครับที่จะแนะนำก็คือการทำฉนวนนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับก็ ฉนวนก็คือต้อง เป็นแบบนี้นะครับอย่าให้มันติดกับเสานะครับต่อให้เสาไม้ของเรามันจะแห้งขนาดไหนก็ตามนะครับก็ เพราะว่ามันจะลงกราวนะครับอย่าให้มันโดนตะปูนะครับอย่าให้มันไอ้ลวดตัวเนี้ยอย่าไปให้ไปชิดตะปูมาก เนี่ยครับไอ้ตัวนี้ก็ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วไอ้ที่ว่าการทำฉนวนนะครับทำง่ายๆนะครับประหยัดด้วย ก็ลองไปดูนะครับ นี่ครับทำแบบนี้ถ้าผมเห็นบางคนเอามาพันนะครับพันกับไม้แล้วก็ไปเลย มันแบบนั้นจะทำให้เครื่องเราพังนะครับ แป๊บเดียวก็พังแล้วครับมันใช้ได้ไม่นานเนาะ ก็เราก็ลากสายลากไอ้เส้นนะครับลวดก็เป็น เบอร์16 17ได้นะครับ ก็ ร้อยนะครับอันนี้ผมก็เจาะ แล้วก็ร้อยลงร้อยไปนะครับ ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับก็ ทำแบบนี้ทุกเสานะครับมันจะทำให้ไม่ลงกาวนะครับแล้วก็เครื่องมันจะช็อตดีแล้วก็ ไม่พังด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับตัวอย่างของผม ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงก็ ส่วนใครจะสั่ง ก็ดูนะครับไปค้นหาเอาเองก็ได้นะครับถ้าค้นหาไม่เจอก็ ดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ นี่ก็ผมก็สั่ง Lazada ทุกอย่างเลยนะครับทั้งแบตทั้งเครื่องช็อตทั้งอะไรเลย แล้วก็เอามาต่อเอาเองเนาะ ส่วนการต่อก็บอกไปแล้วถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์มาถามได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเครื่องล้อมรั้วไฟฟ้า พอดีมันเป็นหน้าเก็บเกี่ยวแล้วเนาะก็บางคนก็อยากไปล้อมนาล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูครับผมครับวันนี้ก็สวัสดีครับ